Minecraft คือเกมที่น่ารักสดใสและสร้างสรรค์นะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นนะนะ แต่สำหรับมือใหม่แล้วนะครับ ที่นี่ก็คือนรกดีๆนี่เอง อยู่ดีๆผู้เล่นหน้าใหม่ก็ถูกวาร์ปเข้ามาในโลกที่ไม่รู้จัก ไม่รู้วิธี craft ของ ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ไม่รู้กระทั่งว่าจะหลบซ่อนยังไง แล้วก็ตายซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก พี่อาร์มเข้าใจครับ เพราะเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วพี่ก็ตายรัวๆแบบนี้เหมือนกันเลย และนี่ก็คือคลิปสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้น Minecraft อย่างรอดตายนะครับผม แต่ถ้าคุณเป็นเทพ Minecraft อยู่แล้ว พี่อาร์มขอฝากช่วยคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะเราต้องการคอมเมนต์คุณภาพของคุณจริงๆ เอาละครับผมเข้าเกมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดกันแล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ทุกคนต้องทำนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ ก็คือวิ่งหาไม้ครับ ไม้นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดในโลก Minecraft นะครับ ในช่วงแรกเราจำเป็นต้องใช้เขามากเลยนะครับผม ถ้าดันไปเกิดในที่ที่ไม่มีไม้ครับ ไม่ต้องคิดมากครับ วิ่งครับ วิ่งหาไม้ให้ได้ครับ วิ่งหาครับ วิ่งหาอย่างเดียวครับ พยายามหาที่ที่จะเป็นบ้านของเรา หาที่ที่ปลอดภัยในการตั้งตัวตั้งหลักนะครับ พยายามหาให้เจอครับ พี่อาร์มค่อนข้างโชคดีที่ตรงนี้เนี่ยมีไม้เพียบเลยนะครับ โอ้โห เหลือกินเหลือใช้บอกเลย แล้วก็สิ่งที่พี่อาร์มต้องการให้ทุกคนรู้อย่างนึงก็คือ นี่คือท่อนไม้นะครับ ถ้าเรานำท่อนไม้มาไว้ตรงกล่องตรงนี้นะครับ ตรงช่องตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นแผ่นไม้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะคราฟเขาได้นะจากสูตรด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีตารางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เราก็ทำแบบนี้ครับ เอาท่อนไม้ไปวางไว้ตรงนี้ มันจะกลายเป็นแผ่นไม้นะครับ วางแบบนี้แล้วกดลงไปครับ เราจะได้แผ่นไม้มาพอสมควรเลยทีเดียว หลังจากนั้นเราจะปลดล็อกสูตรนะครับ ในการที่จะทำโต๊ะ crafting table นะครับ กดเข้าไปแบบนี้ เขาก็จะบอกสูตรมาเลยว่าโอ้ นายต้องทำแบบนี้นะเพื่อน ก็จะได้สูตรแบบนี้มานะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเมนูด้านซ้ายแบบนี้ พี่อาร์มจะสอนทำแบบนี้ครับ ก็คือวางแบบนี้ เราก็จะได้โต๊ะ crafting table มาแล้วนะครับเอาเขาออกมาแล้วก็วางแหมะลงไปกับพื้นแบบนี้ แหมะ เสียงมันน่ารักมากเลยนะ เสียงดังแหมะนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือท่อนไม้ครับแบบนี้ครับ stick นะครับผม วิธีการก็ง่ายๆครับ ถ้าใครไม่มีเมนูด้านนี้นะ เราทำแบบนี้ครับ นำแผ่นไม้มาวางไว้แบบนี้ครับ สองชั้นแบบนี้เราจะได้ stick มานั่นก็คือแท่งไม้นั่นเอง แต่พี่ยามขอเรียกว่า stick นะครับ พอทำอันนี้ได้นะ เราจะปลดล็อกสูตรทำอุปกรณ์ครับ เพียบเลยครับผม เราจะทำอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือ wooden shovel จอบนั่นเอง แล้วเสียมเนาะ เออ เสียมไม้นะครับ แล้วก็ wooden pickaxe นะครับ ที่ขุดหินนั่นเอง ถ้าใครไม่มีเมนูด้านนี้ วิธีทำคือทำแบบนี้ครับ นำท่อนไม้สองอันมาวางไว้แบบนี้ ถ้าเราจะทำเสียมนะ ให้เราวางแผ่นไม้วางไว้แบบนี้นะครับ เขาก็จะออกมาเป็นพวกไม้นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดเราอยากทำที่ขุดหินใช่ไหม เราก็วางแผ่นไม้ไว้แบบนี้ครับหนึ่ง สอง และสามครับผมก็จะกลายเป็นที่ขุดหินแบบไม้นั่นเองนะครับพอได้อุปกรณ์แบบนี้เสร็จปุ๊บนะสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือหาหินครับผมเพราะว่าเรามีที่ขุดหินแล้วเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ไม้ทั้งหมดไปใช้หินครับ ที่พี่อาร์มไม่ให้เอามือขุดหินนะก็เพราะว่าหนึ่งมันแตกยากครับดูครับตั้งนานกว่าจะแตกครับแล้วพอแตกปุ๊บมันไม่มีอะไรเลยมันไม่ได้อะไรมาเลยแต่ถ้าเกิดเราใช้ที่ขุดหินเออแบบถูกต้องนะครับผม ใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องเนี่ยเราจะได้เป็น cobblestone แบบนี้มานี่ครับผม cobblestone นะครับเป็นหินแบบนี้นะในอนาคตที่ที่เราขุดตรงนี้อาจจะเป็นบ้านเราก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราไป craft อุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก่อนนั่นก็คือที่ขุดหินแบบหินครับวิธี craft ก็เหมือนเดิมเลยครับวาง stick ไว้สองชั้นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้แล้วก็ตอนแรกเราวางเป็น plank แบบนี้ใช่ไหมไม่ครับเราจะไม่ทำแบบนี้ถ้าเราอยากใช้หินแล้วก็เอาหินวางแบบนี้ครับก็จะออกมาเป็นที่ขุดหินแบบนี้นะครับผมเราจะไม่กลับไปใช้ที่ขุดไม้อีกแล้วหลังจากนั้นเราก็ขุดหินกันยาวๆพี่อาร์มต้องการหินอีกพอสมควรเลยนะครับโอ้อันนี้พี่อาร์มโชคดีนะเนี่ยพี่อาร์มขุดไปเจอถ่านครับอันนี้คือโชคดีมากนะสมมุติว่าพี่อาร์มไม่เจอถ่านนะสมมุตินะอันนี้คือแบบว่าไม่มีถ่านแถวนี้นะครับสมมุติว่าไม่เจอไม่เจอนะสิ่งที่พี่อาร์มแนะนำให้ทำต่อไปก็คือขวานครับผมกดตรงนี้ได้เลยหรือถ้าใครไม่มีเมนูตรงนี้วิธีทำก็ง่ายๆครับเอา stick วางแบบเดิมแล้วก็ทำให้เป็นรูปขวานแวบแบบนี้นะครับเราจะได้ขวานมาหลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือฟาร์มไม้ครับฟาร์มมันเข้าไปพอเราได้ขวานแล้วเนี่ยเราก็จะสับไม้ได้ไวขึ้นนะครับสังเกตดูนะหลังจากนั้นเรามาที่โต๊ะครับและเราก็นำ cobblestone มาวางแบบนี้เพื่อทำเป็น furnace นะครับถ้าใครจำสูตรไม่ได้นี่ครับอยู่ในเตียงป้าบกดลงไป furnace อยู่นี่สามารถกดออกมาปึ้งแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เราก็เอา furnace วางไว้เลยหลังจากนั้นเราไปตัดไม้มาแล้วใช่ไหมเอาไม้มาวางครับข้างล่างคือเชื้อเพลิงข้างบนคืออยากเผาอะไรก็เผาการที่เราเผาแบบนี้นะครับข้างบนเราจะได้เป็นถ่านไม้นะครับถ่านเนี่ยสำคัญมากนะครับมันชี้เป็นชี้ตายในการเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับผมคำถามคือแล้วทำไมพี่อาร์มไม่ขุดตรงนี้เพราะว่าเราสามารถทำถ่านได้เองครับบางทีอ่ะเราขุดเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เจอถ่านนะครับแต่เราสามารถที่จะมา craft ตรงนี้ออกมาเป็นถ่านได้เลยเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปขุดนะเราฟันไม้แล้วก็เอามาเผาถ่านแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมี stick แล้วมีถ่านแล้วสิ่งที่พี่อาร์มจะแนะนำถัดไปก็คือนี่ครับ torch ครับผมความสามารถของ torch ก็คือปักไปที่ไหนตรงนั้นก็สว่างครับผมพวกซอมบงซอมบี้เนี่ยเขาจะเกิดนะครับในที่ที่มืดเท่านั้นนะครับตรงไหนมืดเกิดทันทีเลยไม่สนว่าจะเป็นสว่างกลางวันหรือกลางคืนมืดปุ๊บเกิดปั๊บนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องมี torch พวกนี้วางไว้รอบๆบ้านเพื่อให้เขาไปเกิดที่อื่นนั่นเองแต่ตอนนี้เนี่ยพี่อาร์มเสียวแวบไก่ตัวนี้มากเลยเนี่ยขอฆ่าก่อนแล้วกันนะตายได้แล้วเออเรียบร้อยสิ่งถัดมาที่พี่อาร์มจะแนะนำนะครับก็คือแคมป์ไฟนั่นเองนะนี่ครับแคมป์ไฟครับวิธีทำก็คือเอา stick มาวางแบบนี้ครับสุ่มไว้แบบนี้แล้วก็ข้างล่างเป็นแท่งไม้นะครับแล้วตรงกลางเป็นเชื้อเพลิงแบบนี้ก็จะได้เป็นแคมป์ไฟแล้วนะครับเราสามารถจะกดตรงนี้ก็ได้นะก็เป็นแคมป์ไฟเหมือนกันนะครับเอามันออกมาครับเพราะเราสามารถที่จะใช้สิ่งที่ทำอาหารได้โดยที่ ไม่ต้องเติมถ่านอีกเลยแคมป์ไฟนี้จะไม่มีวันดับนะครับ จะอยู่อย่างนี้ตลอดนะ โอเคถ่านเราก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็เราก็ใส่ไม้ไปเรื่อยๆ เราจะได้ถ่านมาเรื่อยๆเหมือนกัน โอเคครับ ตอนนี้มันกำลังจะมืดแล้ว สิ่งที่สองที่พี่ยามอยากให้ทุกคนทำต่อไปก็คือ วิ่งครับผม วิ่งหาแกะครับ หาให้ได้สามตัวครับ เพราะว่าแกะเนี่ยเราสามารถที่จะฆ่าเขาเพื่อที่จะเอาขนแกะได้นะครับ เราต้องการขนแกะสามชิ้น เพื่อที่จะคราฟเตียงนั่นเอง แต่ตอนนี้พี่ยามเพิ่งมีแค่ชิ้นเดียวเอง จริงๆเริ่มเกมมาหาเลยก็ได้นะ แต่อันนี้พี่ยามทิ้งระยะเวลาไว้เพราะพี่ยามสอนทุกคนอยู่นะครับ โอเค ไม่มีแกะเลย แล้วมันจะมืดแล้วด้วย ทำยังไงครับ ไม่เป็นไร ปักคบไฟเอาก็ได้ครับ ตอนนี้เราไปอันที่สามเลยแล้วครับ นั่นก็คือปักไฟให้รอบบ้านครับ แต่ก่อนหน้าที่จะปักไฟพี่อาร์มสอนทำกับข้าวก่อนนะ เอาเนื้อเอาอะไรพวกนี้วางไว้ข้างบนแบบนี้ มันก็จะเป็นการย่างนะครับ เอาล่ะ ทีนี้มาเริ่มปักไฟกันดีกว่า นี่คืออย่างที่สามที่พี่อาร์มแนะนำให้ทุกคนทำ นั่นก็คือปักไฟให้รอบบ้าน จะเห็นได้ว่าม็อบเขาเกิดในที่มืดนะครับ อย่างที่พี่อาร์มบอกไว้ โอ้โห เจออะไรบ้างเนี่ย อือหือ creeper พร้อมกับ skeleton ครับผม ระเบิดไปซะ เออ นั่นแหละ เยี่ยม ตายได้แล้ว โอเค เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย จากสังเกตเห็นว่าตอนนี้เลือดพี่อาร์มลดลงแล้วนะครับ แต่ว่าพี่อาร์มก็จะอื้ออะไร ซอมบี้ มาจากข้างหลังเหรอ นาย อือหือ เราเกือบตาย เราเกือบตายครับผม เอาโอเค ทำกับข้าวกันดีกว่า เราจะกินข้าวครับ จะเห็นได้ว่าเลือดพี่อาร์มก็ลดลงนะ แล้วก็ความหิวพี่อาร์มก็ลดลงเหมือนกันนะครับ แต่พอเรากินอิ่มปุ๊บ เลือดจะค่อยๆ regen ครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆ regen ขึ้นมาละ ตอนนี้พี่อาร์มต้องพยายามปักไฟให้ครบก่อน บ้านห้ามมืดครับ ห้ามมืดเด็ดขาด เขามากันเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดเราฆ่าเขาตายไปแล้วนะครับ แล้วบ้านเราสว่างเนี่ย เขาจะไม่เกิดแถวบ้านเรานะ เขาจะไปเกิดที่อื่นนะครับ ดู creeper ตัวนั้นครับ เขาเกิดในรัศมีของอ่าความมืดนะ เพราะฉะนั้นเราไปทำลายความมืดซะ creeper เขาจะระเบิดใส่เรา แต่ถ้าเราถอยออกมาได้มากพอ เขาก็จะระเบิดไม่โดนเรานะครับ creeper เนี่ยถ้าเขาไม่เข้ามาในมุมอับเนี่ย เราสามารถรับมือได้แบบสบายๆเลย ไม่ยากครับ รับมือไม่ยาก creeper พวกนี้มันช้าครับ ไม่เหมือน skeleton skeleton มันยิงเราจากระยะไกลครับ โอเค ตอนนี้แถวบ้านเราก็สว่างพอสมควรละ นี่คืออย่างที่สามที่พี่อาร์มแนะนำให้ทุกคนทำนะครับผม อ่ะ ทีนี้อาหารอย่างที่พี่อาร์มบอกแคมป์ไฟสามารถทำอาหารได้ เราสามารถเอาเนื้อนะครับแบบนี้นะครับมาวางไว้แบบนี้ปักปักอ่า มันก็จะเป็นการย่างนะครับ ก็จะประหยัดเชื้อเพลิงตรงนี้นั่นเอง พอเรามีพื้นที่ที่สว่างมากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้ซอมบี้ไม่ได้เกิดแถวบ้านเรานะครับ การที่เขาจะมาโจมตีเราเนี่ยก็จะใช้เวลาในการเดินมาหาเรานานขึ้นนั่นเองนะ แต่ก็ยังมากันได้อยู่นะครับ เอาล่ะนี่คืออาหารที่ได้จากแคมป์ไฟเก็บเสร็จปุ๊บกินด่วนๆครับ แล้วก็ ปรุงอาหารต่อไปครับ โอ้โหฝนตกลงมาด้วยจะซวยอะไรกันขนาดนี้โอเคครับมาถึงอย่างที่สี่ที่พี่อาร์มแนะนำให้มือใหม่ทำถ้าไม่อยากตุเย่นะครับนั่นก็คือนั่นคือการล้อมรั้วครับผมวิธีทำรั้วนะครับก็คือรั้วจะอยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้นะครับรั้วนี่คือรั้วนะครับแล้วก็นี่คือประตูรั้วนะมันจะต่างกันนะครับประตูรั้วจะไม่มีขานะครับรั้วจะมีขาแบบนี้นะดูนะเราก็ทำรั้วออกมาเลยครับผมรั้วนี่เกิดจากการ ผสมแผ่นไม้เข้ากับแท่งไม้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าถ้ามาถึงตอนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะฟาร์มกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งแท่งไม้แล้วก็แผ่นไม้นะวิธีการใช้งานรั้วก็ very easy มากครับไม่ยากเลยมานี่มานี่พี่ยามจะทำให้ดูเราก็แค่วางรั้วลงไปแบบนี้ครับปาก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 แบบนี้นะครับผมแล้วก็ระวังให้ดีนะครับเมื่อไหร่ที่มีรั้วเนี่ยเราจะไม่สามารถกระโดดข้ามตรงนั้นได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้คือพี่ยามพยายามกระโดดข้ามรั้วนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า ทำไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเรามีแท่นกระโดดเนี่ยมันจะกระโดดข้ามได้นะครับ แบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราปักรั้วแล้วนะ พยายามตีดินด้านข้างนึงออกไปกันม็อบมันกระโดดครับผม อ่าเพียงเท่านี้รั้วของเราก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับปักไปเลยครับผม ปักไปยาวๆครับค้าประตูมาด้วยนะประตูรั้วค้ามาสักสองอันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ทำเป็นรั้วเลยก็ได้นะครับม็อบไม่สามารถที่จะข้ามรั้วมาได้ยกเว้นบางทีมันจะมีพวกแมงมุมไต่มาประมาณนี้ skeleton archer ที่มันไล่ยิงพี่อาร์มมันสามารถที่จะยิงธนูข้ามรั้วได้นะครับ อุ๊ยโอ้โหมาแล้วครับพี่ซอมครับผม อืมพี่อาร์มจะสาธิตยังไงดีฆ่าเขาก่อนแล้วกันนะครับ โอ้มากันอีกแล้วครับผม เนี่ยเห็นไหมเขาจะพยายามวิ่งหลบไปตรงนี้นะครับเขาจะวิ่งอ้อมรั้วนะเห็นไหมอ่าประมาณนี้ครับนี่คือวิธีการทำงานของรั้วนะครับอ่าม็อบจะไม่สามารถข้ามรั้วเข้ามาได้นะครับผม โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้น จบการสาธิตครับฆ่าได้ครับผมฆ่าทิ้งไปเลย ไม่รู้จะมีไว้ทำไม เรามีเพื่อนเป็นซอมบี้ไปเพื่ออะไรทำไมพี่อาร์มไม่แนะนำให้ทำเป็นบ้านเลยเพราะว่าบางทีซอมบี้มันตีบ้านเราได้ครับมันตีประตูบ้านแตกนะซอมบี้อ่ะเพราะฉะนั้นทำเป็นรั้วไว้เลยครับผม กั้นรั้วไปเลยจบๆกันไปครับนอกจาก creeper ระเบิดรั้วแตกเนี่ยก็ก็ยังไม่เห็นว่ามีม็อบตัวไหนสามารถที่จะพังรั้วได้นะครับผมโอเคล้อมรั้วไว้แบบนี้นะครับอุ้ยโดนอะไรอุ้ยแมงมุมแมงมุมมันข้าม มันข้ามรั้วมาตีเราเฮ้ย ตึงแท้ล่ะ โอเคตายกันไป ตกใจหมดเลยแมงมุมมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเออช่างเขาเถอะทีนี้เราจะปักประตูรั้วนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราเข้าไม่ได้นะเห็นไหมเราไม่สามารถจะข้ามได้อะไรได้นะครับเราต้องปักเป็นประตูรั้วไว้นะครับผมซึ่งพี่ยามปักไว้แล้วตรงนี้นะเนี่ยคือประตูรั้วกดปุ๊บก็จะสามารถที่จะเปิดรั้วได้นะครับวัวสามารถที่จะเข้ามาได้อ่าเลี้ยงวัวเลยทีนี้พี่ยามก็จะปักประตูไว้ตรงนี้อีกหนึ่งจุด มันจะได้เข้าตรงนู้นออกตรงนี้เข้าตรงนี้ออกตรงนู้นนะครับโอเคครับผมแล้วนี่คืออย่างที่สี่ที่พี่อาร์มแนะนำให้ทุกคนทำนะครับนั่นก็คือ ปักรั้วนั่นเอง แล้วหลังจากนี้นะครับใครจะสร้างบ้านสร้างอะไร ก็เริ่มจากตรงนี้แหละจะสร้างเป็นบ้านใต้ดินไหมก็แล้วแต่นะครับต่อไปก็จะเป็นอย่างที่ห้านะครับนั่นก็คือการออกไปเปรี้ยวข้างนอกครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าม็อบแต่ละประเภทม็อบแต่ละตัวเขามีการโจมตียังไงมีนิสัยใจคอยังไงนะครับ ไม่ต้องกลัวตายครับเพราะการกลัวตายเนี่ยก็เหมือนเราตายนั่นเอง และที่สำคัญการออกไปข้างนอกเนี่ยเราอาจจะได้เจอกับ แกะด้วยนะเราจะได้คราฟเตียงนอนสักทีนะครับผมนี่คือ skeleton archer ครับซึ่งแน่นอนว่าเขากำลังจะยิงหน้าพี่ยามนะจุดจุดนี้ เออนั่นแหละเยี่ยมมากเขาน่าจะตกน้ำอยู่โอเคตกน้ำอยู่จริงๆด้วย โอ้เขาค่อนข้างที่จะยิงแม่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหลบดีๆก็หลบได้อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเนี่ยหลบดีๆก็หลบได้นะแล้วเหมือน skeleton มันอยู่ตรงนั้นเยอะด้วยนะมีอยู่กันพอสมควรเลยนะน่ะ โอเคตายไปครับทีนี้เราก็จะฆ่าไอ้พวกนี้ เออนั่นแหละตายไป ตายไปเยี่ยม drop ธนูด้วยโอเคครับขอบคุณมากอ่าแกะครับผมแต่ว่าเขายังไม่โตฆ่าไปก็ไม่ได้ drop ขนเมื่อกี้ skeleton archer ใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราหาตัวอื่นเราอาจจะเจอม็อบตัวอื่นที่ตึงๆนะครับไล่ปักไฟไปให้อาณาเขตของความสว่างของเรามันมากขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งสว่างมากเราก็ยิ่งปลอดภัยมากนะครับเมื่อกี้เหมือนพี่อาร์ม เจอแกะอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าแล้วก็พี่อาร์มก็เจอแกะตัวที่สองครับผมมา ขอยัดหน้าไปหน่อยสิแตกไปเลยครับธนูของเรา ได้ขนแกะมาอีกขนนึงแล้วตอนนี้ก็มีสองอันแล้วนะครับพยายามต้องการแกะอีกหนึ่งตัวพยายามทำตัวเองให้อิ่มๆเข้าไว้นะครับเวลาที่เราเสียเลือดจะได้มีกำลังมาฮิวเลือดนั่นเองนะอู้ซอมบี้มาสองครับนี่คือซอมบี้นะครับ ซึ่งก็เขากำลังไล่หวดหน้าพี่อาร์มอยู่นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพี่อาร์มก็จะใช้รั้วในการกันซอมบี้นะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับซอมบี้เขาก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะเขาก็จะงงอยู่ตรงนี้นะครับเปิดโอกาสให้เราสามารถโจมตีได้แบบฟรีๆของที่นายถืออยู่นะ drop ให้เราได้ไหม ไม่ drop ครับเขาใจร้ายครับเขาบอกว่าไม่ให้ถ้าของมันเยอะมากเกินไปนะครับเราก็ทำที่เก็บของได้นะแบบนี้นะครับ เราก็วางไว้แบบนี้แล้วก็เปิดใช้งานอันไหนที่เรายังไม่ได้ใช้ก็เอาเข้าไปเลยแบกไปก็หนักครับหนักตัวหนักกระเป๋าพยายามอยากเจอแมงมุมอะแมงมุมก็สามารถที่จะ drop เส้นใยได้นะครับเส้นใยสี่อันเท่ากับขนแกะหนึ่งอันนะครับผมถ้าไม่มีถ้าเราไม่เจอแกะก็สามารถทำแบบนั้นได้นะล่าธนุล่าล่าแมงมุมได้นั่นเองแต่ของเขาไม่เกิดเลยนะครับซอมบี้พี่อาร์มขี้เกียจจะไปยุ่งกับเขา เขาวิ่งตามเราไม่ทันแน่นอน อุ๊ย skeleton archer อีกแล้ว skeleton archer พี่ยามก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยเหมือนกัน ไม่เจอแมงมุมเลยครับ แมงมุมก็ไม่เจอ แกะก็ไม่เจอ ไม่เจออะไรเลย นั่นไงพี่ยามเจอแมงมุมละ แมงมุม very easy ครับ เขาเจอหน้าแล้วเขาจะวิ่งใส่เราแบบนี้นะ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวครับเพราะกลัวหน่อยก็ดี เพราะเขามีซอมบี้มาด้วย วิ่งกลับเข้าบ้านเลยก็น่าจะดี อ่าฆ่าแล้วก็ได้เส้นใยมานะครับ ขอดูก่อนว่าตอนนี้เรามีเส้นใยกี่อันแล้ว อยู่ในกระเป๋าอีกหนึ่งอันนะครับ พี่ยามต้องการเส้นใยอีกหนึ่งเส้นเพื่อที่จะทำเป็นขนแกะนั่นเองนะครับ ซอมบี้มายืนเข้าคิวรอ รอเราตีให้เขาตาย <laughs> ซอมบี้เพียบเลย มาทำไมนักหนา เราอยากเจอแมงมุม ไปตามแมงมุมเพื่อนนายมา ซอมบี้นะครับจะ drop เนื้อเน่านะ ซึ่งเนื้อเน่าสามารถกินได้นะครับสำหรับคนที่ไปเกิดในพื้นที่ที่ทุรกันดารอาหารไม่มีล่าซอมบี้และกินเนื้อเน่าได้ สามารถที่จะเพิ่มค่าความหิวได้เหมือนกัน นี่ไงแกะอีกตัวหนึ่งฆ่าเลยเรียบร้อย เพียงเท่านี้พี่ยามก็ได้ขนแกะครบสามขนแล้วนะครับ มันมีผีเด็ก ผีเด็กขี่ผีใหญ่ โอเค กลับเข้าบ้านก่อน ผีเด็กตัวนี้เนี่ยเร็วมากนะครับ ถ้าเราฆ่าผีใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ย ผีเด็กจะตกพื้น แล้วเขาก็จะมาไล่ตีเรานะ ดูมันวิ่งครับ โอ้โห อย่างจี๊ด โคตรจี๊ด ลูกซอมบี้ครับ ไปไหนก็ไปเลย มันขี่วัวมาด้วย <laughs> ตึงมาก พี่จะขี่วัวขนาดนั้น เอาละครับผม เพียงเท่านี้พี่อาร์มก็ได้ขนแกะครบสามขนแล้วนะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถจะทำเป็นเตียงได้แล้วนะครับ จากการนำขนแกะวางแบบนี้ แล้วก็วางแท่งไม้แบบนี้ได้เตียงมานะครับ ทีนี้ในกรณีที่สมมุติเราไปฆ่าแกะมา แต่ว่าแกะมันหลากสีครับผม เราดันไปฆ่าแกะอะไรมาไม่รู้ ซึ่งมันเป็นสีอื่นไม่ใช่สีขาวสามอันนะครับ สมมุติเป็นแบบนี้นะ เราไม่สามารถที่จะคราฟเตียงได้จากการได้ จากการใช้ขนแกะตากสีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือไปหาดอกไม้มาครับ ดอกไม้อะไรก็ได้มาเยอะๆหน่อย จากนั้นนำดอกไม้มาวางที่ว่าง เราจะได้เป็นสีย้อมนะครับ เราก็นำขนแกะมาวางแบบนี้ เราก็จะได้ขนแกะย้อมสีมานะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถวางเตียงได้แบบปกติแล้วนะครับผม ขอแค่ฆ่าแกะได้สามตัวแล้วก็ drop ขนแกะครับ ที่เหลือเราค่อยมาย้อมสีเอาก็ได้ อ่า เรียบร้อย เอาชีวิตรอดคืนแรกเรารอดแล้วครับ วางเตียงแหมะลงไป แล้วนอนซะ มันก็จะข้ามคืนครับ เกิดมาเป็นตอนกลางวันครับผม อย่างที่พี่อาร์บอกครับผม ม็อบมันจะเกิดในที่มืด ตอนกลางวันเนี่ย มันไม่มืดครับ มันสว่าง เพราะฉะนั้นม็อบก็จะเกิดยากหน่อยนั่นเอง ถ้าทำได้ตามนี้นะครับ โอกาสอยู่รอดคืนแรกเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ ไม่ตายแน่นอนครับผม โอเคครับ นั่นก็คือ ห้า สิ่งที่มือใหม่ต้องทำ ถ้าไม่อยากตุยเย่ในคืนแรกนะครับผม สำหรับวันนี้พี่อาร์มไหมครับ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ